ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชลบุรี จังหวัดชลบุรีตั้งอยู่ในทิศตะวันออกของประเทศไทย ริมฝั่งทะเลด้านตะวันออกติดกับอ่าวไทย แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบเอ็ด อำเภอ เก้าสิบสอง ตำบล หกร้อยหกสิบสาม หมู่บ้าน และ เก้าสิบเก้า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และมีจำนวนครัวเรือนมากถึง เก้าแสนแปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ครัวเรือน รวมจำนวนประชากรทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลายของจังหวัดชลบุรี ทั้งชายฝั่งทะเล หมู่เกาะ ชายหาดที่สวยงาม ป่าเขา และพื้นที่ป่าชายเลน ทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและนอกประเทศเข้ามาเป็นจำนวนมาก และยังช่วยสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่และประเทศอีกด้วย และยังเอื้อต่อการประกอบอาชีพต่างๆ ทั้งด้านเกษตรกรรม ประมง การผลิตสินค้าแปรรูป เช่น ข้าวหลาม อาหารทะเลสด อาหารทะเลแปรรูป ซึ่งเป็นของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดชลบุรี นอกจากความสวยงามทางธรรมชาติแล้ว จังหวัดชลบุรียังมีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ทั้งในด้านพาณิชยกรรม และอุตสาหกรรมของประเทศ ภาคการเกษตรมีผลิตภัณฑ์มวลรวมเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ของผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัด ทั้งนี้ยังมีสาขาอุตสาหกรรมเป็นสาขาการผลิตหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัด โดยมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของภาคอุตสาหกรรมมีอัตราการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตามนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี และส่งผลต่อมูลค่าผลิตภัณฑ์สาขาอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นเขตที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมมากถึง สิบสอง แห่ง เขตประกอบการจำนวน สอง แห่ง และโรงงานอุตสาหกรรมมากกว่า สี่พัน แห่ง นอกจากนี้ยังมีท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งเป็นท่าเรือขนาดใหญ่อันดับที่ ยี่สิบ ของโลก ซึ่งเป็นผลมาจากการพัฒนาพื้นที่ภาคตะวันออก นำไปสู่การเป็นฐานอุตสาหกรรมหลักของประเทศ ด้านการท่องเที่ยวมีรายได้จากการท่องเที่ยวมูลค่า หกหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดสี่สาม ล้านบาท ซึ่งมีรายได้ลดลงจากช่วงเวลาปกติที่มีมูลค่าเฉลี่ยประมาณ สองแสน ล้านบาท เนื่องจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมกับการท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวทั้งหมด อย่างไรก็ตามจังหวัดชลบุรี ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงในด้านการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่หลากหลาย ทั้งชายฝั่งทะเล หมู่เกาะต่างๆ และยังมีชายหาดที่สวยงามและมีชื่อเสียง ที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังมีอ่างเก็บน้ำ จุดชมวิวริมทะเล หรือสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกมากมาย รวมไปถึงพิพิธภัณฑ์ แหล่งเรียนรู้ หรือศูนย์อนุรักษ์ที่รอให้ทุกคนได้ไปเรียนรู้ พร้อมสัมผัสบรรยากาศท้องทะเล และใกล้ชิดกับบรรดาสัตว์น้ำต่างๆ ส่วนใครอยากแวะไหว้พระขอพร ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดัง ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถแวะเที่ยวชมวิวทิวทัศน์ พร้อมขอพร เสริมสิริมงคล ระหว่างการเดินทางได้อีกด้วย ทั้งนี้จังหวัดชลบุรีเล็งเห็นถึงความสำคัญและตั้งเป้าหมายในการพัฒนาจังหวัดชลบุรีให้เป็นเมืองนวัตกรรมชั้นนำสร้างสรรค์เศรษฐกิจใหม่และนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกคนอย่างสมดุลและยั่งยืนภายใต้แนวทางการพัฒนาจังหวัด หก ด้าน ด้านอุตสาหกรรม การพัฒนาด้านอุตสาหกรรมมีการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานเพื่อรองรับความต้องการของสถานประกอบการการจัดอบรมอาชีพเพื่อพัฒนาฝีมือแรงงานรองรับสิบอุตสาหกรรมเป้าหมาย ด้านการเกษตรมีการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและเพิ่มมูลค่าสินค้า ด้านโครงสร้างพื้นฐานมีการพัฒนาโครงการเพื่อรองรับการขยายตัวของเมืองและประชาชนที่เพิ่มขึ้นเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและการพัฒนาด้านสังคมโดยการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมให้มีความเข้มแข็งและปลอดภัย ด้านสิ่งแวดล้อมมีการทำโครงการเพื่อรักษาสมดุลระหว่างการพัฒนากับทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน การพัฒนาด้านการท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนและแหล่งท่องเที่ยวรองโดยการพัฒนาให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้น ถึงแม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะส่งผลกระทบด้านการท่องเที่ยวแต่จังหวัดชลบุรียังคงเดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงและแหล่งท่องเที่ยวรองเพื่อพัฒนาและสร้างรายได้ภายในชุมชนควบคู่ไปกับการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในแหล่งท่องเที่ยว โดยเน้นการสวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือและเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อให้จังหวัดชลบุรีสามารถเป็นเมืองชั้นนำและปลอดภัยสำหรับประชาชนและนักท่องเที่ยวทุกคน จากความร่วมมือของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาสังคมทำให้จังหวัดชลบุรีสามารถพัฒนาอย่างต่อเนื่องภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เมืองนวัตกรรมชั้นนำสร้างสรรค์เศรษฐกิจใหม่สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างสมดุลและยั่งยืน